ไป เอาดิเอา
นี่กูดูเลย
มึงเห็นล้อหลุดไหมมึงเห็นล้อลอยไหมเมื่อกี้
ไม่เห็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ของจริง มึงมาดู
ไม่เป็นไร
มึงมาดู
มึงมึงไม่เห็นเหรอ ติด คอยคอยไปดูใน
ความมัน
คอยคอยไปดูในคลิปนะ
ไอ้มีขึ้นได้เลยเว้ย ขึ้นได้ขั้นเดียว
คอยไปดูในคลิปนะล้อลอยไอ้เหี้ยล้อหลุดอะล้อกูอะ เออล้อหลุดเลยอะเมื่อกี้ มิ้นกูติดเหมือนมึงเลย
ล็อกด้วย มิ้น ให้มาฝั่งนี้ เนี่ยมิ้นดันตูดได้เลย ต้องดูเพื่อนกูทำดิ
ดันอยู่เนี่ย
เออสวยสวยไม่ใช่ใช่
กูขึ้นคู่ก็
มึงจะขึ้นคู่เหลือไม่ได้นะเฮ้ย
ถอยไม่ได้ไอ้เหี้ยติดคู่ไอ้บินขึ้นไป ไอ้บินลงไอ้บินลงบินลงบินลง
กูลงอีกแล้ว
ดันดันดัน สกอยสองคน พี่น้อง
โอ้ยเยี่ยไม่ได้
มินไม่ได้ว่ะกูว่ามันต้องดันตรง
ยังไงอะ โอ้ยมึงขึ้นเหลือปวด
ๆมึงขึ้นมาทำไม
เอาดิเอาดิเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตอนนี้
จะถ่วงท้ายเหรอ ไอ้ รถยกเด้อ
คุยกับฉันจะสกอยสมใจเธอ มีน่ารัก อย่าอยู่ งั้นอะมิ้นอยาก
ไอ้มิ้นจะช่วงท้าย มึงยกนะ
สก๊อยสมใจเธอ อืมเกือบได้แล้วไอ้เหี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ล้อลอยไปก่อน
มิ้นกูตกไป
ขับว่าไอ้ กูจะขับรถแต่ไปนั่งรถ เอามิ้น
ไอ้มิ้นมาขึ้นไอ้มิ้นมาขึ้นไอ้มิ้นมาขึ้นขึ้นรถกูเร็วๆมาถ่วงท้ายเร็วๆมาถ่วงท้ายก่อน ไม่มานั่งมานั่งรถกูมาถ่วงท้ายก่อนเร็วๆจะยกหน้า
เอาเหรอ
จะยกหน้า
สก๊อยสมใจ แคปชั่นนี้ต้องมา
ไม่ยกไม่ได้ปะไอ้เหี้ยตัวมึงเบาไปอ่ะ
มันต้องหนักเหรอ นี่กูหนักไม่พอเหรอ
มินมามินมามินมาลง มิน
ต้องรถออกรถออกโอ้ โอ้ย ปลาพังเลย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไม่ได้
เอาออกมาก่อน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันจะขึ้นเหรอเว้ยเมื่อกี้
อืม เห็นมันจะขึ้นนะ
เอาอีกนิดนึงมินอีกนิดนึง
มันจะขึ้นดิอ่ะ ยกหน้า